ชื่อแพรค่ะ ถ้าแค่แบบโทรคุยเริ่มอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอาจจะให้อภัยหรือว่ามีเคลียร์กันถ้าสมมติแบบมากกว่านั้น
แต่ถ้าเกิดว่าขนาดไป featuring กันนี่ก็เรื่องใหญ่ใช่ไหม
เรื่องใหญ่
<laughs>
ตัดค่ะ
กิจการที่เซ็นทรัลเป็นยังไงบ้างครับ
ดี
ครับ
หญิงค่ะ มีอยู่2อารมณ์แล้วแต่อารมณ์แรกก็คือโกรธเหวี่ยงวีนมาก ตอนนั้นแล้วแต่อารมณ์ทรงผม แล้วก็อีกกรณีนึงก็คืออาจจะอยู่นิ่งๆเฉยๆแล้วก็บอกว่าเรารู้นะทำอะไรผิดมายอมรับป่ะถ้าเขาแบบว่ายอมรับผิดก็โอเค จะให้อภัยแต่ยังมีอีกนะมีอีก
ครับ
ชื่อเต้ยค่ะ
คุณเต้ยจะทำยังไงครับ
ถ้าหนูจับได้ต่อหน้าต่อตา ก็คงพูดตรงๆเลย
ตรงขนาดไหนครับ
ก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็คงให้โอกาสครั้งหนึ่งพอ
ครั้งหนึ่งหรือหลายครั้ง
ครั้งเดียวพอ ไม่ตัดถ้าแบบยาวนาน แต่ถ้าเกิดแบบเพิ่งคุยกันหรือว่าอะไรก็ไปถึงไม่มา
bye bye
น่าจะมีสองเพศมากกว่า ผู้ชายผู้หญิงน่าจะอยู่ร่วมกัน
อยู่กับผู้หญิงก็ได้ แต่ว่าถ้ามีผู้ชายก็ดี
ไม่น่าอยู่เลยหลาย ๆ อย่างจะขาดไปเลยฮะ ที่เป็นสิ่งที่ผู้หญิงสร้างขึ้นมา เช่นผ้าอนามัย
แล้วผ้าอนามัยหายมันเป็นปัญหาของคุณเหรอครับ
คิดว่าโลกใบนั้นมันจะเป็นยังไงครับ
ก็คงแบบว่ามีอุปกรณ์ช่วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ไม่ต้องถึงวันนั้นแหละครับวันนี้ก็มี
ตัวช่วยอย่างอื่นอะไรอย่างงี้
เช่นตัวช่วยอย่างอื่นคือ
ไม่ใช่ชิงกระฉาบดีต้องมาเป็น N N เป็นดุน
คิดว่าโลกใบนั้นมันจะเป็นยังไงครับ
ผู้ชายก็คงต้องพยายามหาอะไรบางอย่างที่มาทดแทน ยังไงก็ต้องมีผู้ชายที่ต้องเป็นตัวแทนผู้หญิง
ก็คือว่าผู้ชายหน้าสวยๆผิวขาวๆผมยาวๆใช่ไหมฮะ
ใช่ ผมก็อาจจะลำบากได้เหมือนกัน
สามพยางค์
โลกน่าอยู่
ขอเป็นดุนแล้วกัน
อย่าเกิดเลยอย่าไม่เอากูไม่เอาแล้วกันกูไม่เอา
แล้วทำไมถึงไม่เอาครับ
มันไม่ได้อะผมจะสวยไม่ใช่
ครับช่วงอิสระฮาตะวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ชุดเจ้านี่ครับโมกุโมกุนะครับมากิมากิหายไปไหนวะ เอามากิมากิมาก่อนอ่ะมาแล้วโมกุโมกุกับมากิมากินะครับ ผมจะใส่ชุดนี้ ไปฟัดโลดา
มาแล้ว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 
They fear.
อีมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. He is Dovahkiin, Dragonborn. Tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. Tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. In their tongue,
คุณคิดว่าโลกใบนั้นน่าอยู่หรือไม่น่าอยู่
Dragonborn.
น่าอยู่ค่ะ
Dovahkiin, Dragonborn.
They fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ย้ำเลย
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn. But there's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.